ตอนนี้นะคะ8 โมงแล้ว เพิ่งลงจากจุดชมวิว คนเยอะมากมากอุ้ย
ต้องดึงให้ก่อนนี้
แต่ว่าเยอะไม่เท่าช่วงเทศกาล
เดี๋ยว <laughs> โอ้
เอากูด้วย
มึงรถติด
เอารถติด
ไม่ติด
โมโม่นี่ไหวยังครับ หันหน้ามาพูดดิ ไหวยัง <laughs> วิวทุ่งหญ้าสวยกว่า วิวทะเลหมอก ฟ้าแม่งทำถุงน้ำขาด หอบลำบาก อันนี้ลงแบบลงเวอร์เวอร์
หนึ่งสอง
เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ
อยากได้มากอย่างเงี้ย
น้องไหนวะ
น้องไหนวะ
น้องนู้น <laughs> น้องไหนวะ
ด่าเขาด่า
อุ้ย ปูนมันพลิกอ่ะ
หนึ่งสองสาม มันไม่ติดไอ้กด